ดังนั้นทางการแพทย์บอกว่าตายแต่สมองยังทำงานอยู่เป็นการสร้างภาพจากสังขารจิต ยี่สิบ นาทีว่าจะไปภพภูมิใด ดังนั้นจึงควรเหนี่ยวนำไม่ให้นิมิตมาหลอกหลอน ยี่สิบ นาทีหลังหัวใจหยุดเต้น กรรม กรรมนิมิต คตินิมิต การเข้าสู่ความมืด ภวังคจิต บางสกุล คำศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนาจะปลุกจิตให้ตื่นหรือถอนออกมาเอง แปลว่าต่อให้ก่อนตาย ญาติและคนไข้ได้เตรียมตัวเหนี่ยวนำจิตเป็นอย่างดีจนตายไปแล้วก็คือหัวใจหยุดทำงาน สมองก็ยังเหนี่ยวนำสิ่งที่ทำก่อนตายอยู่ เช่น ถ้ากำลังสวดมนต์ภาวนาตายไปแล้ว จิตและสมองก็ยังหมกมุ่นอยู่ในการสวดมนต์ภาวนา ดวงจิตก็ย่อมเปลี่ยนภพภูมิไปที่ดี ไปในที่ที่ดี แต่หากสมมุติว่าก่อนตายเตรียมตัวดีมาก แต่เมื่อตายไปแล้วญาติญาติร้องไห้ระงมเสียงดังลั่น หรือลูกหลานทะเลาะแย่งสมบัติด้วยเสียงเซ็งแซ่ บรรยากาศเหล่านั้นก็เหนี่ยวนำให้สมองครุ่นคิดตรงนั้น และนำพาดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีได้นั่นเองดังนั้นสิ่งที่ควรทำหลังความตาย ยี่สิบ นาทีแรกคือ สวดมนต์เมื่อรู้ว่ามีความตาย เมื่อรู้ว่ามีคนตาย ก็หยิบขวดน้ำมนต์เย็นๆในตู้เย็นติดมือไว้และหยดน้ำมนต์ที่ตาที่สามจักระหกคือตรงหน้าผากระหว่างคิ้วเพื่อให้ความเย็นของน้ำไปส่งสัญญาณให้สมองที่ตรงกลางข้างในซึ่งยังทำงานอยู่ได้ตื่นตัวฟังเสียงสวดมนต์หรือบางสกุล แต่ถ้าใครไม่มีน้ำมนต์ก็ให้ใช้น้ำเย็นธรรมดาก็ได้ สรุปบรรยากาศในการเตรียมตัวก่อนตายและหลังความตาย ยี่สิบ นาทีจะต้องปราศจากเสียงร้องไห้เศร้าโศก การทะเลาะเบาะแว้งหรือการพูดเรื่องไม่สบายใจ เพราะเพื่อให้คนตายได้เปลี่ยนภพภูมิไปในที่ที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ควรทำความดีละความชั่วขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสด้วยจะได้พร้อมเปลี่ยนภพภูมิได้ทุกที่ทุกเวลาไปในที่ที่ดีๆไปในที่ที่ดีขึ้นโดยจิตใครเศร้าหมองก็สั่งจิตให้คลายความเศร้าหมองให้อภัยปล่อยวางคิดซะว่ากฎหมายเอาผิดไม่ได้แต่ก็หนีกฎแห่งกรรมไปไม่พ้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎแห่งกรรมเราไม่ต้องไปเอาคืนแก้แค้นกับใคร